สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพามาเบิ่ง ข้าวเขียวๆงามๆเลยนะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วครับตอนนี้ ก็มาเบิ่งเขามาเลาะน้ำหน้าน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็น เขากขหกครับณมุมหนึ่งของจังหวัดหนองบัวลำภู นี่นะครับ งามอยู่ครับ ระดับ ดินปีแล้วนะครับความสูงของเขา ก็ประมาณเจ็ดสิบวัน เอ๊ะมันห้อยคนมาลงเขาหรือว่าจังใดนอเนี่ย คือหักหลายเนาะ หรือว่านก อันนี้เป็นแหนแดงเลยครับ เห็นไหมครับ ผมปล่อยไป แหนแดงในหน้าเขา เพิ่งจะได้สองอาทิตย์นี้แหละครับก็งามงามเติบอยู่ กำลังสิเพ ปกติเราผมจะเพาะเลี้ยงไว้อยู่บ้าน ไว้ถ่าลงหน้านี่แหละนะครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แหนแดงคือกันครับ น้ำไหลอยู่เลยครับ เมื่อกี้นี่ผมเห็นนกเป็ด มาลงอยู่มุมพูนใกล้ๆกระท่อมนะครับ เดี๋ยวไปเห็นกระท่อมมาครับ ที่พระท่านมุ่งหลังคา อยู่เส้นเตอร์นั่นนะครับ นี่ครับ มันลงแถวๆนั้นแหละ เดี๋ยวเลาะเบื้องน้ำกันครับ ว่ามันหัวปะ ถ้ามันหัวก็จะได้ปิด ที่จริงผมก็บ่อยากเอาน้ำไว้หลายเด้นะครับแต่ว่าฝนมันบ่ดีผมก็เลยกักน้ำไว้หลายเลย เพราะว่าอย่ามันแรง เดี๋ยวเขาจะแห้งตายนะ น้ำแห้งเขาจะตาย หญ้าผือน้อยหรือหญ้าหางกานี่ กำลังเกิดครับ อันที่ตายแล้วกับนี่ นี่นะครับ พี่น้องชาว ครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับ นี่คลิปให้เบิ้งจังซี่แหละนะครับนี่ก็แหนแดงอีกแล้วครับ ผมจะ ย่นไว้เป็นช่วงๆแล้วมันจะ แค่ ประมาณเดือนครึ่งนะครับมันก็จะเต็ม เต็มให้หน้านี่นะครับ ที่ผมเอาใส่ไว้นี่ นี่ครับ ถามว่ามีน้ำไหลบ่ ก็ไหลอยู่นะครับไหลอยู่ไหลจนล้นคันแทบไปแล้วครับบางเทื่อก็ได้ ฝนมันตกอยู่เรื่อยๆครับ เมื่อวานก็ตกครับ เมื่อเมื่อก้อนก็ตกเมื่อวานก็ตก ก็คือตก ทุกอาทิตย์ต้องมีมือมือตกอยู่สองมือนะครับ มันก็เลยน้ำเลยบ่เบิดจากเถื่อ ปลาก็หลายเด้ครับบ่ได้ปล่อยจักตัวแต่ว่ามันมาเอง นี่ครับมันขึ้นมาแบบนี้ครับนี่ ขึ้นมาตามหนทางจังซี่ล่ะแล้วมันก็บืนขึ้นมา ตามธรรมชาติปลามันจะขึ้นมาจากที่ต่ำ ไปว่างไข่ ยังที่สูง แต่ว่ามีแต่ห้อยคนยางพาเข่าผมนี่นี่พุ่นมุนเบิดพุ่น สงสัยคนมาไต่ป่านะครับ แล้วก็มีห้นห้อยห้อยคนใส่เบ็ดน้ำครับ เพราะว่าผมเห็นขั้นเบ็ดปักอยู่นี่หลายขั้นอยู่ ใส่ถิ่มเลยนะครับ บ่มายามเอาเลย สงสัยยานผมว่าที่จริงผมก็บ่ได้ว่าหยังดอก มาใส่โลด ป่าผมก็บ่ได้เลี้ยง ขออย่างเดียว ย่ายางพาเขากับพ่อ แต่ว่าก็เห็นห้อยยางอยู่ เมื่อกี้นี่เป็นข้าวเหนียวกขหกครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นข้าวเจ้าเด้อครับข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวเจ้า หอมดอกมะลิ ปีไก่ผมใส่ข้าวเจ้า งามๆครับให้นี่ เป็นห่วงดีแล้วก็รสชาติดีนุ่มหอม หุงตอนเช้านี่คือ กินได้ฮอตตอนแรงมับ บ่เสียครับ หุงแบบเตาถ่านเด้ครับ เพราะผมบ่ใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าครับ ตรงนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับ เนื่องจากว่า อัน ผมไถนาดินออกนะครับมันเลยบ่งามครับมันเลยแดง ปีหน้าพุ่นละครับมันจังสิงาม เพราะว่าเกี่ยวเขาออกแล้วผมจะไถกบ ต่อเฟี้ยงเลยนะครับ เพราะว่า จะเอาปุ๋ยก่อน เพราะว่าปีหน้า ผมจะบ่ได้ไถปรับนาดินแล้วนะครับจะให้มันงามละเต็มที่แล้ว ปีนี้นาดินผมไถออก กระท่อมผมกับพ่ท่านได้มาเฮ็ดต่อผมจะตากไม้ก่อนครับนี่ ตอนนี้ผมพาไม้ตากไว้ก่อน นี่นะครับ กระท่อมหลังน้อยๆพอได้มานั่งเล่นนอนเล่นยามมื้อเว้นครับ แต่บ่ค่อยมีเวลาดอกนะครับออกมาแล้วก็ฟ้าวเข้าไปเฮ็ดเวียกต่ออยู่บ้าน นี่นะครับ ที่ผมบอกว่าขั้นเบ็ด นี่ครับ ขั้นเบ็ด ผู้ใดบุมาใส่ไว้ผมก็เลยเก็บมาร่วมกันไว้เพราะว่า เขาบ่มากู้ปัญญามเกี่ยวเขานี่ มันจะคล่องไหมครับ เบ็ดจะเกาะ ย่านนะนะ ให้นี่ก็บ่ค่อยงามคือกันเด้ครับเพราะว่าผมปรับนาดิน ไถนาดินทิ้งนะครับนี่ มันก็เลยเป็นอย่างสี่มันเลยแดง แต่ว่าส่วนที่บ่ได้ปรับนี่มันบัดงามครับนี่ งามครับ อันนี้ก็ข้าวเจ้าคือกันครับ ส่วน ด้านหลังนี่นะครับ อันนี้ก็ข้าวเจ้าครับ แต่ว่า หญ้ากำลังสิตายแล้วครับมันเบิดอายุของมันเอง บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับนี่ หญ้าห้างกาหรือหญ้าพื้น้อยนี่ กำลังสิตาย กะ ข้าวเจ้าคือกันครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งด้านหลังกระท่อมนี่นะครับ ตรงที่นกเป็ดบินลงเมื่อกี้นี่ครับ นี่นะครับที่นกเป็ดบินลงเมื่อกี้นี่ แต่ว่ามันไปใส่หรือบุ เห็นตาห้อยครับ น่าจะ ลอยไปทางพุ่นละ แถวนี้บ่ได้อ้อยปุ๋ยครับเดี๋ยวจังน้อยผมจะเอาปุ๋ยมาอ้อยอีกแล้ว เพราะว่ามันแดงเห็นป่ะครับ นี่มันแดง ผมจะมาอ้อยอยู่มือหนากันมือนี้ บ่ได้เอามาครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้บ่ได้ไถ มันก็เลยงาม บ่ครับ เขามันก็เริ่มเริ่มจะกลมแล้วนี่ครับ เริ่มจะกลมแล้ว นี่ เห็นไหมครับ จักหน่อยมันก็ ตั้งท้องแล้ว เดือนหน้าลังบุญเขาประดับดินเนี่ยก็ตั้งท้อง อันนี้เริ่มกลมเริ่มเป็นล่ำ บ้านเฮาเอิ้นเริ่มบังนะครับ นี่นะครับ เขาเขียวๆในหน้า เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีก งานหน้าน้อยๆที่ผมใส่จอบขุด แล้วก็ ซักลุง มันบ่มีน้ำนะครับผมซักลุงดำเอา เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ พูนละครับอยู่ติดป่าอ้อยครับ นี่นะครับ สองไห้นี่แหละนะครับสองงานน้อยๆสองหลองน้อยๆนี่แหละ ที่ผมเอาจอบขุด แล้วก็ดำเอานะครับ ใส่จอบขุดดำ กำลังสีงาม กับบุอึดน้ำคือกันเด้ครับนี่ นี่ครับ ตอนดำบ่มีน้ำหรอกครับ แห้งคีนคีนเลย นี่ ให้นี่ก็บ่อึดน้ำคือกันครับนี่ เห็นไหมครับมันเลยเขียวดี ส่วนด้านซ้ายนี้ บ่มีน้ำครับ เพราะว่า คันแท้มีแต่หูหนู หญ้าเลยเกิดครับนะเต็มไปเบิดเลยหญ้า แต่ว่ามันก็เริ่มสิแห้งแน่แล้วล่ะครับมันสิตายแล้ว เบิดอายุไขมันก็ตายไปเองครับ นี่ครับ ประมาณเดือน วันที่สิบกันยายนนี่แหละครับเดี๋ยวผมมาหว่านปุ๋ยอีกเทื่อนึง ให้หญ้าตายเบิดก่อน ผมจังสิหว่านมัน นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกหมองนึงอีกครับขุดดำคือกันน้อยๆครับ นี่ครับ ขุดดำเอา ขุดดำอยู่ในป่าอ้อยเลยนะครับเพราะว่าหมองนี้มันว่างอ้อยบ่เกิด ก็เลยขุดดำเอาเลยนี่นะครับ เรียบร้อยงามดีปัญญัง ตรงนี้ของทุกปีนะครับใต้ห่ม ลามนี่นะครับ ก็จะเขาจะฮักแบบนี้ทุกปีครับเนื่องจากว่า คนมาดึก เอาคว้านดึก ดึกเอาแมงข้ามอยู่เทิงต้นนี่ครับ ต้นลามนี่นะครับ จักแม่นผู้ใดนะครับ มาดึกเอา เขาก็เลยหักทุกปีเลยนะครับ มาพอพอโตคนจักเทือ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ